สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี สามหนึ่งสาม กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางนะคะพี่โทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็น อี พี สามหนึ่งสาม เย็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่ พระรอดเนื้อดินหมายเลขหนึ่งค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระรอดเนื้อดินสามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อหว่างค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อหว่างหมายเลขสองค่ะ วัดกำแพงแสนนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนค่ะ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ เนื้อว่านเก่าสวยสามร้อยบาทค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสามนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อแดงปีศูนย์สาม สามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นพระคงหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะพิมพ์พระคงนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ เป็นพระคงเนื้อเก่าสวยสามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขหกนะคะพี่จ๋าเป็นปิดตากะหนกข้างหลวงปู่โต๊ะค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดสองดอกนะคะพี่พระปิดตากะหนกข้างค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะหลังยันชัดสวยค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่หกนะคะพี่จ๋ามีตะกรุดสองดอกค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยค่ะพี่ เหรียญสภาพใช้หลวงพ่อเชยหมายเลขเจ็ดเก่าสวยค่ะ ปีสองสี่เก้าหกนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเชยวัดเจษฎารามสมุทรสาครค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะหมายเลขที่แปดค่ะพี่เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างค่ะ เหรียญพระชัยหลังช้างสามร้อยบาทหมายเลขแปดเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะจะเป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นค่ะ พ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่จ๋าหมายเลขเก้าค่ะ นี่ค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จ๋า มีเป็นยันมาแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทหลวงพ่อเปิ่นหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขสิบเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อดินค่ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางหมายเลขสิบค่ะ เบอร์สิบเก่าสวยนะคะพี่ สิบเอ็ดเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นเหรียญคุ้มเกล้ารัชกาลที่เก้าเนื้อนวะนะคะพี่จ๋า เหรียญคุ้มเกล้านะคะพี่ รัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่เก้าเนื้อนวะปีสองสองค่ะ เก่าสวยเป็นเนื้อนวะสามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะสิบสามเป็นจอบพ่อปไหลต่อโค้ดกรรมการค่ะพี่ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลหมายเลขสิบสามค่ะ พ่อปไหลต่อโค้ดกรรมการนะคะพี่สามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยค่ะ ชนะมารค่ะพี่จ๋าเขาเขียนด้านล่างว่าชนะมารนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่จ๋า ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะพ่อรวยวัดตะโกค่ะพี่ มีตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่หมายเลขที่สิบสี่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อยิดค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อยิดนะคะพี่วัดหนองจอกค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทหลวงพ่อยิดค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า พ่อเงินหน้าตามาชัดสวยเนื้อเก่ากลางเก่ามากนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าปีศูนย์เก้าค่ะพี่เป็นเหรียญลงยาสามร้อยบาทค่ะ พระพุทธโสธรนะคะพี่จ๋าเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเนื่องหมายเลขสิบแปดค่ะพี่หล่อหนานะคะพี่จ๋าเหรียญหนาค่ะพี่ หลวงพ่อเนื่องหมายเลขสิบแปดแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณีนะคะพี่ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดค่ะปู่แหวนสุจินโนค่ะพี่ หลวง ปู่แหวนนะคะพี่จ๋ารุ่นทูลเกล้าค่ะพี่ด้านหลังเขียนมาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทปู่แหวนหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นชินราชอินโดจีนโค้ดชัดสวยเลยค่ะ ชินราชอินโดจีนค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการต่อโค้ดนะคะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะพี่ชินราชอินโดจีนค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆหมายเลขยี่สิบสองค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่ยี่สิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จแตกลายงามีมวลสารมาเต็มค่ะ สมเด็จเก่ามีร่องรอยการแตกลายงาค่ะพี่จ๋ามีมวลสารมาเต็มค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสามแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระมเหสวนมาในเลี่ยมค่ะพี่เนื้อตะกั่วมาแบบเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋ามเหสวนค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สามร้อยบาทพระมเหสวนหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าเป็นปิดตาวัดอนงค่ะ พระปิดตาวัดอนงหมายเลขยี่สิบห้าค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ เหรียญโชคดีนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมค่ะปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทเหรียญโชคดีนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ปากน้ำมาในเลี่ยมเก่าสวยค่ะพี่ ยันหลังนะคะพี่จ๋ามีมานะคะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นพระเอ่อ พระกิ่งถือดอกบัวค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เนื้อทองผสมเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพระกิ่งถือดอกบัวหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ เก่าสวยเลยนะคะพี่ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเรกค่ะ พระอาจารย์เหลกวัดท่าสะแบงค่ะพี่ มีตอกหมายเลขด้านหลังค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ยี่สิบเก้า สามร้อยบาทพระอาจารย์เหล็กวัดท่าสะแบงค่ะ หมายเลขสามสิบเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนลงยาตอกโค้ดค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงยาค่ะ ตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าปู่หมุนวัดบ้านจานปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามค่ะ หมายเลขสามสิบค่ะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามหนึ่งสามไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า